5 ราศีครับ เตรียมแจ้งเกิดในปี 2565 ครับ มีราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ กลุ่ม 5 ราศีนะครับ ได้แก่ครับ ราศีแรกคือราศีกันนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนา สถิตราศีกันครับ ราศีที่2นะฮะก็คือราศีมีนฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับ ส่วนราศีที่3นะฮะ คือราศีพิจิกครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับ ราศีที่4นะฮะคือราศี พฤษภครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับ และราศีสุดท้ายนะฮะก็คือ ราศีกรกฎครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับ ตลอดทั้งปีฮะ เรียกได้ว่ามีดาวครับดีๆเนี่ยอยู่ในมุมเสื่อม ส่วนดาวร้ายๆก็ยกทัพนะฮะเป็นจังหวะและเรียกได้ว่าครับทุบสถิติสวยซ้ำซ้อนฮะ ลำบากตากตำเสียทั้งเหงื่อทั้งน้ำตาบาดเจ็บแสนสาหัส หลังจากนี้ไปในปี 65 นี้นะครับ ดวงจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ จะหลุดพ้นนะจากความจนพุ่งทะยานไปสู่คำว่ารวยไม่จำกัด บริวารดี มีมิตรแท้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ศัตรูจะแพ้ภัย โงเ่เฮงดี ออร่าสว่าง เทวดาคุ้มครองครับ เรียกได้ว่าครับ6ราศีนะฮะหลังจากนี้ไปที่ สมมานานติดขัดมีปัญหา จะเริ่มพลิกฟื้นนะครับจะกลับมาที่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คำทำนายนี้ครับเป็นคำทำนายในช่วงของปีหน้าครับดวงดาวจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนาะก็เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นไปสู่คำว่ามั่นคงร่ำรวยนะครับถ้าชื่นชอบนะคลิปดีๆคลิปนี้ที่เอามาพยากรณ์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดหัวใจนะครับเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆนะครับเอามาให้เพื่อนๆนะครับทุกๆคนได้ชมนะครับแล้วก็เอาไว้ฟังนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ช่องทางครับของพี่หมอเนี่ยนะครับมีนะครับหมด4ช่องนะช่องทางนะครับก็ได้แก่แฟนเพจ Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok แล้วก็ IG นะครับถ้าสนใจหรือชอบช่องทางไหนที่ ติดตามพี่หมอก็ได้4ช่องทางนี้แหละนะถ้าจะไปช่องทางไหนก็ได้นะครับก็ตอนนี้ก็มี4เรียกว่า4ทางเนอะ ถ้าไปชอบทางไหนก็ทางนั้น <laughs> นะครับผมส่วนในเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ครบแล้วนะครับไว้โอกาสหน้า นะครับไว้โอกาสหน้าเราก็จะนำคลิปดีมานะครับเรียกว่านำเสนอนะ ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ